อันนี้ปลั๊กตรงรุ่นนะครับเดี๋ยวเราจะเสียบปลั๊กแล้วก็เดินตรงนี้นะปลั๊กอันที่2นะครับเห็นไหมนี่ปลั๊กอันที่2นะแล้วเดี๋ยวเราก็เสียบอันนี้คืนเข้าไปนะถอดอันนี้นะครับออกมาเจาะนะนี่ผมเจาะใส่ไปแล้ว สวยงามเลยเนี่ย เห็นไหมสวยงามเลยเห็นไหมเป็นไงเจาะตรงพลาสติกเนี่ยสวยเลย แล้วมันน็อกแล้วมันอยู่พอดีเลยนะเจาะมินๆเงี้ยโอเคแล้วผมว่านะ เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะลองให้ดูอีกทีนะ กล้องติดแล้วเห็นไหมครับ อีกทีนะ
เดี๋ยวผมจะไปยืน
โอเคเดี๋ยวพี่ก็ไปยืนดูข้างหลัง สวัสดีครับช่างนัดนะครับจาก Nut Racing Channel นะครับช่างประจำร้านเรสศรีราชาชลบุรีนะครับวันนี้เราอยู่กับ Mazda 2นะเดี๋ยวผมจะมาติดกล้องถอยตรงรุ่นนี่กล้องถอยตรงรุ่น นะครับเข้าจอนะคลิป วิธีการติดตั้งมีแบบละเอียดแล้วครับไปแล้ว1คลิปนะเดี๋ยวอันนี้เราจะถ่ายกันมาคร่าวๆนะ งัดอันนี้ออกนะแล้วมันจะมีน็อตตรงนี้2ตัวนะเอาผมทำแป๊บหนึ่ง ถอดฝาหลังออกนะครับแล้วก็ยกขึ้นเห็นไหมแล้วเขาก็จะหลุดมาเลย อันนี้ปลั๊กตรงรุ่นนะครับเดี๋ยวเราจะเสียบปลั๊กแล้วก็เดินตรงนี้นะ ปลั๊กอันที่2นะครับเห็นไหมนี่ปลั๊กอันที่2นะแล้วเดี๋ยวเราก็เสียบอันนี้คืนเข้าไปนะครับส่วนคู่นี้เดี๋ยวเราต่อสายนะครับ แป๊บนึงนะเดี๋ยวผมเสียบนี้ก่อน ชึบ เข้าแล้วนี่แล้วเดี๋ยวเรากดลงไปครับ สายนี่นะครับเราก็จะเสียบนี้อันนึงนี่นะเสียบตรงนี้ส่วนปลายเนี่ยเราก็จ้ำสายต่อเข้าไปเลยนะครับเขามีหางอยู่แล้วก็หางแดงเนี่ยจ้ำอันนี้ไปนะครับส่วนปลายด้านหลังรถเนี่ย เราก็ต้องเสียบอันนี้นะ นี่ เขาจะมีปลั๊กอันนี้อยู่ ปึ๊บ นี่ครับ อันนี้เราก็เสียบนี่ สายสีแดงเนี่ย เราก็จะต้องมาต่อกับไอแดงเนี่ยอีกอันหนึ่งที่เราต่อมาเดี๋ยวว่ากันเดี๋ยวเราเดินไปถึงท้ายรถเดี๋ยวว่ากันนี่ครับ ปลั๊กเราต่อแล้วนะแล้วเราก็เอาสายเนี่ยต่อกับสายแดงของปลั๊กนะครับ ผมมาเดินสายนะครับผมเอาเข้ามาจากทางนี้ เนี่ยครับผมเข้ามาจากนี้แล้วผมก็วิ่งมาทางนี้ แล้วก็ขึ้นนี่ นะ ผมเดินมาจากนู่นเลยนะเห็นไหมเดินมาจากนู่นเลยแล้วก็เข้ามาตรงนี้นี่แล้วเดี๋ยวเราก็จะลงนี้เราดึงอันนี้ออกนะครับเราก็จะแทงสายลงจากตรงนี้ได้ ปั๊บแล้วก็มาลงตรงนี้แล้วเดี๋ยวเราจะเจาะนะเดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวให้ดูอีกทีหนึ่งผมลากสายมาถึงข้างหลังแล้วนะครับแล้วก็อันนี้ผมต่อแล้ว อย่างนี้ เห็นไหม ที่ผมบอกนะครับ สายหัวแดงเนี่ยเราต่อเข้ามาเลยแล้วเราก็เอาสายแดงเส้นนี้ของไอ้ปลั๊ก RCA เนี่ยแจ็ค RCA นะแจ็คกล้องถอยเนี่ยเอามาเข้ากับอันนี้นะ เนี่ยนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะพันมาให้เรียบร้อยเสร็จแล้วปลายเนี่ยเดี๋ยวเราจะเอาไปเสียบกับกล้องด้านล่าง อันนี้ไปเสียบกับกล้องด้านล่างเสียบตรงนี้ติดตรงนี้ ฮึบเดี๋ยวเราจะเจาะตรงนี้ก็ได้ครับ นะเดี๋ยวเรามาเจาะกันผมถอดอันนี้นะครับออกมาเจาะนะนี่ผมเจาะใส่ไปแล้ว สวยงามเลยเนี่ย อาจจะไกลไปนิดนึงอาจจะแบบว่าออกมาข้างนอกเกินไปนิดนึงถ้าเจาะลึกเข้าไปนิดหน่อยก็จะสวยกว่านี้นะ เนี่ยมันเยอะมานิดนึงแต่ว่าโอเคมันหลบป้ายทะเบียนออกมานะครับเดี๋ยวเราจะเอาสายเนี้ย แทงขึ้นมานี่แล้วก็ขึ้นมาข้างบนนะเดี๋ยวผมจะเซตให้จอเขาเปิดได้นะสตาร์ทรถก่อน โอเคนะครับจอติดขึ้นมาแล้ว โอเคนะ ผมใส่เกียร์ถอยนะผมเหยียบเบรกใส่เกียร์ถอยนะครับ จออ้าวมาเลยว่ะ มาเลยมาเลยโอเคแต่มันมีวิธีเซตนะครับ วิธีเซตก็คือ ถ้าเขาไม่มาถ้ามันไม่มาแบบเนี้ยก็คือให้กดอันเนี้ยกดปุ่มนี้กับปุ่ม Navi กดลงไปค้างไว้นะครับจนจอมัน reboot นะ พี่ เวลาพี่ถอยอ่ะ จอมันขึ้นดำให้ตั้งแต่แรกเลยเหรอ
ใช่ครับ
หรอแปลว่าเขาเปิดทิ้งไว้แล้ว
อ๋อ
เนี่ยแต่ตอนนี้มาแล้ว
อือฮึ
โอเคแม่งชัดด้วยดูดิ
ชัด
แม่งยังชัดเลย
อืม
โอเค
โอเค
อ่ะเดี๋ยวเราไปเก็บงานกันครับ
โอเค
เรียบร้อย
หมายถึงเขาเปิดทิ้งไว้นี่คือ
มันน่าจะเปิดไปแล้ว
เปิดจอไว้นะ
ใช่เปิดจอไว้ให้มันใส่เกียร์ถอยได้เลย
เออโอเค
น่าจะมีทำอะไรมาแล้วแหละ เก็บได้เลย โอเคนี่อันนี้ก็นี่ครับเมื่อกี้ตอนแกะนะครับผมแนะนำให้ถอดน็อตด้วย2ตัวแล้วมันจะง้างอันนี้ได้มันง่ายแล้วก็อันนี้ผมให้ดูอันนี้อีกทีนึง เห็นไหมสวยงามเลยเห็นไหมเป็นไงเจาะตรงพลาสติกเนี่ยสวยเลย แล้วมันน็อกแล้วมันอยู่พอดีเลยนะเจาะมินๆอย่างเงี้ยโอเคแล้วผมว่านะ สายนี้มันยาวใช่ไหมก็มานี่ลงมานี่แล้วยัดไว้ตรงนี้ ไอ้พวงที่เหลือๆยัดไว้ตรงนี้อันนี้แล้วก็อันตรงเนี้ยเหน็บไว้อย่างนี้นะครับ พยายามงี้ ลากสายมันหนีออกมาก่อน เห็นไหมไม่เอาตรงนี้นะตรงนี้ประตูมันงับมันจะดึงแรง เราลากสายมาครับ ลากสายมาแถวๆนี้ เสร็จแล้วเราพับสายไปอย่างนี้เห็นไหมแล้วเราก็กดยางลงไปมันจะไม่เป็นไรนะแล้วเดี๋ยวที่เหลือก็ยัดไปนี่เดี๋ยวผมจัดการเดี๋ยวผมไปจัดการหน้ารถแป๊บหนึ่ง อ่ะเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะลองให้ดูอีกทีนะ สตาร์ทรถก่อนนะครับ มีหน้าคันนี้เครื่องดีเซลครับ เสียงมันแบบ นะ อ่ะผมจะใส่เกียร์ถอยดูอีกทีนะ กล้องติดแล้วเห็นไหมครับ กดอันนี้ได้มีอะไรบ้างความปรับความคมชัดปรับสีอะไรได้ นะ ไม่รู้ว่าได้ไหมนะ ลองหน่อย เหมือนเดิมอ่ะแทบไม่ได้ต่างอะไรเดิมนะ แต่ว่า ผมบอกเลยว่ามันค่อนข้างชัด ค่อนข้างชัดเลยล่ะเห็นไหมครับ อ่ะ อีกทีนะ
เดี๋ยวผมจะไปยืนข้างหลังนะ
โอเคอ่ะเดี๋ยวพี่ก็ไปยืนดูข้างหลังแต่มันไม่มีเส้นอ่ะ นะครับ โอเคเนี่ยอยู่ใต้ขาแต่มุมกล้องมันสูงดีนะผมว่าโอเคอยู่ ได้เลย